สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้นะครับผมพอชเนี่ยรับว่ารามอสครับไม่ใช่ตัวเลือกแรกครับในแผงหลังอีกแล้วนะฮะ มาริซิโอโปเชตติโน่ครับผมนายใหญ่ของปารีสแซงต์แชร์แมงครับผมยอมรับว่าเซร์คิโอรามอสเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกอันดับแรกครับในตำแหน่งกองหลังอีกต่อไปนะฮะ แข้งวัย สามสิบห้า ปีเนี่ยย้ายจากเรอัลมาดริดครับผมมาร่วมทีมเปแอสเชครับแบบฟรีเอเย่นต์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ด้วยสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ครับทำให้เขาเนี่ยได้ออกสตาร์ทให้ทีมเนี่ยไปเพียงแค่นัดเดียวครับในทุกรายการเลยนะครับ โดยในเกมล่าสุดครับผมที่ทีมของพวกเขาเนี่ยบุกไปเยือนนะโอลิมปิกลียงครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็คือบุกไปเสมอนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยรามอสฟิตสมบูรณ์ครับและมีชื่อเป็นตัวสำรองแต่กลับไม่ได้รับโอกาสลงสนามครับซึ่งกุนซือของทีมอย่างโปเชตติโน่เนี่ยก็ได้ให้เหตุผลในเรื่องนี้นะว่า รามอสเนี่ยฟิตสมบูรณ์ดีนะผมแต่พวกเราเนี่ยเล่นด้วยระบบเซนเตอร์สองคนนะผมการเล่นแข่งขันมันเป็นก็เรื่องดีนะผมสำหรับทุกคนแต่โปเชติโน่ก็กล่าวแบบนั้นออกมาครับการแข่งขันมันเป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับทุกๆคนนะ ผมหวังว่าเขาจะได้ลงเล่นในอีกหลายเกมต่อจากนี้นะครับแต่การตัดสินใจของผมเนี่ยก็คือการส่งคิมเปมเป้นะผมและมาคุนยอสเนี่ยลงสนามครับมันเป็นตัวเลือกแรกของผมเองนะฮะอันนี้ก็เป็นคำพูดของโปเชติโน่ครับที่พูดถึงเซร์คิโอรามอสครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ใน ตัวเลือกแรกๆครับของแผงหลังของปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วนะครับในตอนนี้ยิ่งตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บรบกวนด้วยนะครับสำหรับเซร์คิโอรามอสนะครับตอนนี้ก็เป็นมาคุนยอสนะผมและคิมเบมเป้นะผมที่ยังลงสนามให้กับเป็นแผงหลังเซนเตอร์คู่นะครับของปารีสแซงต์แชร์แมงต้องติดตามผมว่าอนาคตของรามอสเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะในเส้นทางของปารีสแซงต์แชร์แมง ขอบคุณครับผมที่รับฟังในช่วงสายๆนะครับเที่ยงๆแบบนี้นะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ครับผมสวัสดีครับ